สวัสดีครับ คลิปนี้น็อตและช่อง Walking Thai Trip มาอยู่ที่สยามสแควร์ครับ เป็นสถานที่ที่ผมชอบมาอีกที่หนึ่งก็ชอบมาเดินดูบรรยากาศสีสัน Walking Street ครับ หลังจากที่มีการเปิดพื้นที่ให้คนเข้ามาเดิน ถนนคนเดินทุกวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ 16 นาฬิกาถึงประมาณ 4 ทุ่มครับ ก็มาดูอีกรอบหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างบรรยากาศสีสันนะครับว่าที่สยามสแควร์หรือว่าที่ Walking Street หรือว่าถนนคนเดินมีบรรยากาศสีสันเป็นยังไงบ้าง มีความคึกคักยังไง ตามไปดูกันเลยครับ สยามสแควร์ครับได้เปิดพื้นที่ให้กับคนทุกเพศทุกวัยได้เข้ามาเดินท่องเที่ยวหรือว่าเป็นพื้นที่ในการแสดงออกต่างๆ ทั้งด้านศิลปวัฒนธรรม และไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนที่จะมาแสดงออก โดยเฉพาะวัยรุ่นที่มาแสดงออกทางด้านดนตรี และก็เสียงเพลงในกลุ่มต่างๆ ที่ผมเห็นนะครับมีอยู่หลายกลุ่ม ตลอดถนนของสยามสแควร์ตรงโซนกลางตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามีดนตรีหลากแนวหรือมีเสียงเพลงหลาย ๆ รูปแบบมาให้เราได้รับชมแล้วก็ดูไประหว่างเดินเที่ยวนะครับ ก็มีความเพลิดเพลินแล้วก็เป็นการสร้างสุนทรียภาพในการเดินท่องเที่ยวอีกอย่างหนึ่ง เราก็จะเห็นว่ามีวัยรุ่นหรือว่ามีผู้คนหลากหลายเพศ ทุกเพศทุกวัยก็ว่าได้ครับ ที่เดินมาท่องเที่ยวที่สยามสแควร์ Walking Street แห่งนี้ครับ ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ครับ ถ้าใครไม่มี plan ไปที่ไหนก็สามารถมาเดินที่สยามสแควร์ได้นะครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่สามารถมาเดินช้อปปิ้ง มาเดินท่องเที่ยวหรือว่ามาชมดนตรี มาเดินเล่นกับเพื่อนๆ กับคนที่รักได้ เป็นสถานที่หนึ่งที่จะช่วยผ่อนคลายความตึงเครียดจากการทำงาน หรือว่าสภาพสังคมในปัจจุบันได้ครับ ผมมองว่าสถานที่แห่งนี้เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่น่าสนใจในกรุงเทพมหานคร ที่ทั้งคนไทยและชาวต่างชาติก็ต่างมาเที่ยวที่นี่ครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่ขึ้นชื่อของประเทศไทยและกรุงเทพมหานครด้วยครับ เพราะฉะนั้นอยากจะเชิญชวนให้ทุกคนมาเดินที่สยามสแควร์ครับ ก็สามารถมาเดินพักผ่อนมาเดินหาของกิน มาเดินช้อปปิ้งได้ครับ หรือว่ามาทำกิจกรรมร่วมกับครอบครัวก็ถือว่าเป็นอีกสถานที่หนึ่งที่จะได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวได้อย่างดีเลยครับ สังเกตดูบรรยากาศครับ ยิ่งเย็นก็ยิ่งมีผู้คนมาเดินเที่ยวที่สยามสแควร์มากขึ้นทำให้บรรยากาศมีความคึกคักและก็น่าเดินเที่ยวมากๆครับสำหรับใครที่กำลังมองหาสถานที่ในการท่องเที่ยว หรือว่าเดินเล่นชิลๆครับสยามสแควร์ Walking Street แห่งนี้ ถือว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะสมในการมาเดินท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งครับ สำหรับใครที่จะมาเดินท่องเที่ยว Walking Street ที่สยามสแควร์ครับ ก็สามารถมาได้ตั้งแต่วันศุกร์ตอนเย็นประมาณ 4 โมงเย็นครับ ยาวไปจนถึงวันอาทิตย์ประมาณ 4 ทุ่มเลยครับ ก็ทุกวัน 3 วันนี้ก็จะปิด 4 ทุ่มทุกวันเลยครับ เพราะฉะนั้นสามารถมาเดินได้ยาวๆตั้งแต่ 4 โมงเย็นไปจนถึง 4 ทุ่มตั้งแต่วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์เลยครับ ผมชอบมากๆครับที่มีการเปิดพื้นที่ Walking Street แบบนี้ให้กับผู้คนทุกเพศทุกวัยได้เข้ามาแสดงออกทางด้านความสามารถที่มีไม่ว่าจะเป็นด้านดนตรี ด้านเสียงเพลง หรือว่าศิลปวัฒนธรรมต่างๆ ให้สามารถแสดงออกหรือว่ามีพื้นที่ในการแสดงออกให้กับคนทั่วไปได้เห็นความสามารถครับ แล้วก็บุคคลทั่วไปหรือว่าคนที่มาเดินเที่ยวก็สามารถมีส่วนร่วมในการแสดงออกหรือว่าการมาดูคอนเสิร์ตแบบนี้ก็สามารถทำให้ชีวิตมีความสุขหรือว่าจิตใจผ่อนคลายจากการทำงานหรือว่าสังคมที่ตึงเครียดอยู่ในปัจจุบันได้ดีครับ ผมมองว่าอย่างนั้น เพราะฉะนั้นต้องขอบคุณสำนักจัดการทรัพย์สินของจุฬาลงกรณ์นะครับที่มีการจัดสรรพื้นที่หรือว่าจัด Walking Street แม้จะเป็นเพียงแค่วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์ก็ตามนะครับ ก็ถือว่าช่วง 3 วันนี้ถือเป็นเวลาทองหรือว่าเป็นเวลาที่ดีอีกของใครหลายๆคนครับที่มาเดินเที่ยว Walking Street แล้วก็ได้รับความประทับใจกิจกรรมดีๆ รวมถึงได้รับความสุขและความประทับใจจากกิจกรรมต่างๆที่ได้เห็นและได้ดูและสิ่งที่เกิดขึ้นบน Walking Street แห่งนี้ครับ สังเกตดูเห็นน้องๆนักเรียนหลายๆกลุ่มนะครับมาแสดงคอนเสิร์ตแล้วก็มาแสดงดนตรีให้กับผู้คนที่เดินท่องเที่ยวในสยามสแควร์หรือว่า Walking Street แห่งนี้ครับถือว่าเป็นความสามารถที่เก่งมากๆของน้องๆสมัยนี้ครับเพราะว่าตอนที่ผมเรียนก็อาจจะยังไม่มีโอกาสที่จะเล่นอะไรมากขนาดนี้นะครับแต่พอรุ่นนี้น้องๆเขาก็มีโอกาสได้เล่นดนตรีหรือว่าในสิ่งที่ตนเองชอบอย่างนี้ผมก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆแล้วก็ถือเป็นความสามารถเฉพาะตัวของแต่ละคนที่จะแสดงออกมาให้กับบุคคลภายนอกได้เห็น รวมทั้งสร้างความสุขให้กับคนที่เดินเที่ยวเดินผ่านไปผ่านมาได้เป็นอย่างดีก็ต้องขอบคุณน้องๆแล้วก็หลายๆกลุ่มหลายๆคนที่มาแสดงดนตรีให้กับคนที่เดินผ่านไปผ่านมาได้ดูครับ ถือว่าบรรยากาศที่สยามสแควร์ค่อนข้างคึกคักมากๆครับ ยิ่งเย็นคนก็ยิ่งเยอะมากขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าบรรยากาศตอนเย็นก็จะมีความสวยงาม มีแสงแดดส่องมาหน่อยๆใช่ไหมครับ แล้วก็เป็น walking street แล้วก็จะสามารถเดินได้ชิลๆ เดินถ่ายรูป เดินเที่ยว เดินดูดนตรี ฟังดนตรีไปด้วย หิวก็หาของกินไประหว่างที่เดินด้วย ก็มีตลาดนัดสำหรับหาของกินไปด้วยครับ เพราะฉะนั้นสยามสแควร์ Walking Street แห่งนี้ จึงถือเป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่อยากจะแนะนำให้มาเดินนะครับ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่เหมาะสมอย่างยิ่ง มีกิจกรรมต่างๆ มีทั้งช้อปปิ้ง ทั้งเดิน ทั้งชมดนตรี แล้วก็เดินพูดคุยหรือว่านั่งคุยกันกับคนที่รัก หรือว่าเพื่อนๆแบบนี้ก็ดูชิลไปอีกแบบครับ ถือว่าเป็นสถานที่ที่หนึ่งที่อยากจะให้มาเดินเล่น หรือว่าช่วงสุดสัปดาห์ถ้าใครยังไม่มีที่ไปหรือว่ายังไม่มีแผนไปที่ไหนนะครับ ก็ถือว่าสยามสแควร์ Walking Street แห่งนี้เป็นอีกสถานที่หนึ่งที่น่าจะมา และเป็นสถานที่ที่ต้องห้ามพลาดอย่างยิ่งครับ นี่เป็นภาพมุมสูงนะครับ ผมก็ขึ้นไปบนตึกสยามสแควร์วันเพื่อดูบรรยากาศว่าด้านล่างเป็นยังไงบ้าง ก็เห็นว่ามีคนอยู่จำนวนมากนะครับ มีคนคึกคักมากๆ บรรยากาศค่อนข้างโอเคเลยครับ ใครที่ยังหาที่เที่ยวอยู่นะครับ มาที่สยามสแควร์ได้เลย ช่วงสุดสัปดาห์ครับ เป็นสถานที่ที่ท่องเที่ยวที่น่าเดินแล้วก็น่าท่องเที่ยวมากๆครับ สาระดีเดินเที่ยวสุขใจไปกับ Walking Thai Trip กับน็อตครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อย และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ